เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นด่านที่เรียกได้ว่ายากยากมากๆในอีเวนต์นะครับ คือมันเป็น monster ดาว ซึ่งมันเป็นด่านนี้เลยด่าน บารอนซิล สไตรสไตรเกต เนี่ยมันเป็นด่านแรกๆอ่ะง่าย <coughs> นะครับ ผมเลยไม่ทำนะ แต่ว่าอันเนี้ย reward ค่อนข้างดีล้านห้า เอ็กซ์ พี นะครับ แล้วก็ไอตัวที่ยากก็คือมอนดาว มันถึกมาก ไอตัวไอตัวเนี้ยพวกเนี้ย ตัวที่มันเป็นตัวเทพอะไม่เท่าไหร่ แต่มอนดาวตัวแดงก็ไม่เท่าไหร่ แต่มอนดาวนี่ตีตียากนะครับตียาก เขามี barrier ด้วยมั้ง คือเล่นเนี่ยผมไม่ได้สนใจนะว่าเออมอนมอนมี skill อะไรบ้างนะครับ แต่ก็ดูไว้นะครับ ทีมที่ผมจะเอาไปเล่นเนี่ยก็คือทีมสู้กับเอเลี่ยนเป็นหลักแล้วก็ตัวแดง ก็จะมีน้องๆนะครับน้องๆไอ้พวกนี้ตีเร็วนะครับ เมทัลเลยไม่เท่าไหร่ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นแมวยานอวกาศ แล้วก็น้องลูเซียนะครับ บาฮามุดเนี่ยเอาออกอาโฟไดเอาเข้า แล้วก็เอาตัวนี้ไปนะครับ ตีแองเจิลแรง ตีแองเจิลแรง แล้วก็แคนแคนนี่เอาออก ผมต้องการ damage damage พื้นฐานแล้วก็ debuff สร้าง debuff โคนอสก็ดีนะ ไซเบอร์พังเอาออก หรือว่าจะเอามิดชิลไปอีก อันนี้เป็นตัวแท้งซึ่งยังไม่ อีโวนะครับ อันนี้เป็นยามียามีลด damage สองพันแปดร้อยด้วย แล้วก็จะสแปมสองตัวนี้ได้เรื่อยๆนะครับ ขั้นต้นเดี๋ยวเราลองเลยดีกว่า อี พี ไม่ต้องไป Red Alert สาม สอง หนึ่ง ไป Red Alert สิบสาม เฮ้ย ปล่อยเร็วจัง อ่า ปล่อยไปก่อนครับ เรายังไม่ใช้นะครับ ไอ้ Cat ซี พี ยู เดี๋ยวเขาจะปล่อย unit ตัวราคาแพงก่อนนะครับ เดี๋ยวบ้านเราแตกก่อน สแปมไป ถึกครับ ถึก ไอ้พวกแม่งถึกมาก มอนดาว ไปครับ น่าจะกดได้แล้ว เห็นไหม เขาจะรอเงิน ปิด speed ก่อน กดไม่ทัน ได้แล้วโคนอสมาครับ ต่อไปก็ยามีเลยมา แล้วก็อโฟไดตามลำดับนะครับ เก็บเงินก่อน ตัวนี้แม่งถึกมากนะมอนดาวเนี่ย ตัวโคตรถึกเลยมี barrier ด้วย ผมไม่ได้เอาตัวตี barrier มา ผมไม่มีเลย ไอ ดี ผมไม่มีตัวตี barrier ต่อให้มีก็ไม่ได้อัพ <laughs> ก็เน้นหยุดเวลาไปครับ ทีม freeze อยู่แล้ว สแปมไปครับ มีชิลเยอะๆ มันมี barrier ไหมมันไม่มี barrier นะนี่ เอาตัวนี้เลย ตีตัวแองเจิล แล้วรอรอน้องลูเซียครับ ลูนาเซียอีกรอบหนึ่งก็ จะเป็นการหยุดเวลาอย่างถาวรเลย easy easy bro น้องลูนาเซีย cooldown เร็วมากครับ ตอนจังหวะนี้ก็ยังไม่มีบอสออกมานะครับ ก็ นะตามคาด ได้แล้วลูนาเซีย แล้วก็รออโฟไดนะครับ เราจะวิ่งไปพร้อมกัน คือมันถึกมากจริงๆฮะ ไปครับ speed ครับ ปล่อยแค่ ซี พี ยู เล่นนะฮะ จังหวะนี้ก็ดูไปครับว่ามันเป็นยังไง เดี๋ยวน้องยามีออกมาอีกแล้วนะ โคนอสออกมาอีกตัวคือเอเลี่ยนจะไม่ได้ขยับละ combo freeze จังหวะนี้ กดซื้อไม่ได้แล้วนะครับ มอนไม่ได้ตี แมวเราไม่ไม่ตายสักทีอ่ะได้แล้ว เดี๋ยวโคนอสโคนอส อ่าเป็นไง combo freeze ผม โหดมาก เอาแล้วจังหวะนี้ครับ ลูนาเซียออกมาตัวที่สามก็คือไม่ต้องเดินแล้วนะ เอาแล้วตัวที่สามลูนาเซีย ก็คือจะเป็น combo freeze แล้วจังหวะนี้ครับ แต่ว่า ตัวที่ freeze ตัวที่ freeze เทพได้ก็จะมีแค่โคนอสตัวเดียวนะครับ ผมบอกตามตรงมันถึกมาก ไอ้พวกนี้ถึกมาก ถึกมากจริงๆอโฟไดครับอโฟไดเอออโฟไดตัวที่สอง สุดยอดการ spam easy bro โดนไปฮะจังหวะนี้ ก็ตีบ้านแล้ว คือถ้าจะผ่านด่านง่ายๆต้องไปเล่นด่านเก็บสมบัติด่านคอสโมก่อนนะครับ ด่านคอสมิกอ่ะ มันจะมี สมบัติช่วยตีมอนดาว เอเลี่ยนดาว อันนี้ผมไม่มีไง ผมมีแค่อันเดียว ที่ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็เลยตีได้แค่นี้ ขอละครับ หนึ่งล้านห้าห้าแสน อี พี อ่า สิบเอ็ด ดาวเข้าไปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ได้อะไรบ้าง สโปเกต ได้น็อต ได้ห้าอัน ไม่ ผมมองว่าไม่คุ้มเลยอะ ไม่คุ้ม ไม่คุ้ม คอมโบนี้ใช้ได้ยาวๆเลยนะครับ ก็นะครับ คอมโบนี้ ตัวนี้ถ้าใครมีก็จัดเลยนะครับ ตัวนี้ตีแรงตีเร็ว ก็เอามาครับ ต่อให้มันเป็นสีอื่นก็ตาม ไป น่าจะมี ยี่สิบ Red Alert นะ โอ้โห แมปที่ ยี่สิบ จะไม่แบบ สิบสอง ดาวเลย กดช้าๆไปก่อนนะครับ กดไม่ทัน Camera Cat นี่คือดีมาก เดี๋ยวรอเขาสแปมออกมาเรื่อยๆครับ สแปมพวกมิดชิลไปก่อน เริ่มเริ่มกดไม่ทันแล้ว <laughs> ดูมอนตีอย่างแรง เฮ้ย คุณพระ มอนตีแรงมาก ตีแรงมากจริงๆอ่ะ ตีบ้านแป๊บเดียวเลยอ่ะ อะไรวะ มันมีวาร์ปนะ ไม่ได้ละ เราต้องหาหนทางผ่านแล้วจังหวะนี้ อ่ะอีกรอบนึง ขออีกรอบนึง ก่อน ก่อนจะขออีกรอบนึงเปิดตัวแมวก่อนครับ อยากได้ตัวนี้นะ ว่าไปครับ โอ้โห ตัวตีบาเรียมาอีกแล้ว เกลือไปตามลำดับครับ เมื่อคืนฟอกไตแล้วนะฮะ อีกสักรอบหนึ่ง ส่งไปเลย เดี๋ยวผมต้องเอาน้องยามีอะ สแปมสองตัวนี้ไปก่อนครับ ดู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 ความความความรุนแรงนี้ หรือต้องเอารามิงแคทมาด้วยนะ โห เลือดแสนหนึ่งมอนตีครั้งละห้าหมื่นนี่หว่า ก็คือผมจบไม่ได้ฮะ ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ โหดมาก